ที่ถอนตัวก็เพราะรู้สึกถึงความไม่โปร่งใส พี่ณวัฒน์บอกว่า ห้า เนี่ยวีนาน่าจะถึง และจะยืน top สาม ด้วยซ้ำใจพี่บอยเนี่ยพี่บอยคิดว่าวีนาเอเชียปีนี้น่าจะโดนลาตินลุมเหมือนเดิม แต่พี่บอยเชียร์สองคนอย่าด่าเนาะ จริงใจเล่าค่ะเกาะติดการประกวดนางงามจักรวาลนะคะ Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ เริ่มต้นขึ้นไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ บรรยากาศมีตั้งแต่การเก็บคะแนน สาม ส่วนใหญ่ ๆ ก็คือชุดประจำชาติ ชุดว่ายน้ำและปิดท้ายด้วยชุดราตรีนะคะ สาม ส่วนใหญ่ ๆ ส่วนค่ำเนี่ยเรียกว่า prelim เนาะช่วงเช้าก็ชุดประจำชาติก็รวบตึงในวันเดียวนะคะ สิ่งหนึ่งที่วันนี้จะเล่านะประเด็นคือ production สมศักดิ์ศรีสมมงไทยเป็นเจ้าภาพไหม อันที่สองเกิดเหตุนางงามตกเวทีเพราะอะไร ส่วนที่สาม ไปดูกันสักนิดหนึ่งนะคะ เต็ง เต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามเป็นใคร ส่วนที่สี่ไปดูการ ทำหน้าที่ตัวแทนสาวไทยของวีนาทำได้ดีแค่ไหนอย่างไร และปิดท้าย เขามีการพูดถึงความไม่โปร่งใส ถ้าพูดกันแบบง่ายๆ ก็คือล็อกมง กรรมการดูเหมือนว่าก็จะมีการถอนตัวแล้วนะคะ นี่คือเรื่องที่พี่บอยจะเล่าในวันนี้ในจริงใจเล่าแซ่บแน่ๆ เธอไปดูพร้อมๆกันนะคะ ก่อนเริ่มต้นขอเมตตากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะ และขอขอบคุณ Fargerthailand ค่ะ ตัวนี้สนับสนุนให้พี่บอยมีจริงใจเล่านะคะ BondBoosterPlexPro Hair Treatment ค่ะ ตัวนี้เป็นทรีทเมนต์ที่จะซึมลึกเข้าไปในเส้นผม โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ชื่อว่า Avira Nano Nano คือเล็กนะ เขาจะผลักวิตามินสารสำคัญต่างๆ ที่เขาสกัดเนี่ยดันลงไปในแกนผมนะคะ ช่วยให้ผมเราแข็งแรงขึ้นมา แพ็กเกจใหม่ที่ชื่อว่าเพกโปตัวนี้เนี่ยนะคะสีฟ้าสวยเนี่ยจะเหมาะกับการบำรุงดูแลเส้นผมที่เสียจากความร้อน เช่นได เช่นเจอแดด เช่นหนีบนะคะ หรือว่าม้วน ตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทุกวันแทนครีมนวดเลยนะคะ เราสามารถที่จะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้ารวมถึงช่องทางออนไลน์มากมาย คุณก็ซื้อได้เลย และวันนี้พี่บอยปักตะกร้า คุณจิ้ม คุณกดตามลิงก์ คุณซื้อได้เลยนะคะ และได้เวลามาไล่เรียงนะคะ การประกวดนางงามจักรวาลเริ่มต้นที่การ Grand Opening เวที หลายคนก็จับจ้องเนาะว่าเวทีจะเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องยอมรับว่า ไม่เสียหน้าเสียตาประเทศไทยนะคะ แล้วก็บอสณวัฒน์ลงทุน แสงสี reflect มากันครบสวยงาม แบ่งการทำเวทีโทนสีไปใน สาม รูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบโทนสีในการประกวดชุดประจำชาติ ต่อมารอบ prelim ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำก็จะเป็นอีกโทนสีหนึ่งไปจนถึงชุดราตรีก็จะเป็นโทนสีอีกสีหนึ่งทั้ง สาม โทนสีก็เป็นการทำการบ้านของทีม production ทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างการจัดการประกวดสาวงามมาเฉิดฉายบนเวทีเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เรียกว่าอุบัติเหตุเนาะซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ก็คือนางงามจากจาไมกา เธอล่วงไปในหลุมข้างเวทีก็เจ็บเล็กน้อย แต่ว่าหลุมนั้นอ่ะมันลึกประมาณเมตรหนึ่งนะก็ วูบลงไปในชุดราตรียาว แล้วก็สวมส้นสูงด้วยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมไปจนถึงผู้บริหารระดับสูง อย่างเช่น คุณราอูลเจ้าของในฝั่งเม็กซิโก พี่มาริโอ ซี อี โอ ของ Miss Universe Organization แล้วก็บอสณวัฒน์นะคะ ซึ่งก็เป็นผู้อำนวยการจัดการประกวดเนี่ยสามคนนั่งหน้าเวทีก็รีบพุ่งเข้าไปดูแลนางงามนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลนำน้องออกไปรักษาตัวนะคะ เหตุเกิดแบบนี้ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา มันก็ยอมรับแหละว่าการจัดประกวดนางงามทุกปีไม่ว่าจะเป็นเวทีในเมืองไทยเวทีใหญ่ๆแค่ไหนมันก็จะมีความผิดพลาด เพราะว่านางงามเขาก็อาจจะมีโอกาสมีเวลาในการซ้อมเดินไม่เยอะ แล้วก็เวทีเขาก็ต้องทำให้สวยงาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียกแบบนี้นะว่าผิดคิว จะบอกว่าผิดคิวก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยก็ยอมรับว่าสเปค หรือว่าแสงสีต่างๆเนี่ยถูกกำหนดมาโดยสถานีโทรทัศน์ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จากฝั่งลาตินเขานะคะ เพื่อที่จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ การทำงาน production on ground แล้วก็ on air ที่มันต้องไปในทิศทางเดียวกัน แต่โดยรวมพี่ณวัฒน์ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ต้องตั้งสติในการทำงานเหมือนกัน เพราะว่าการจัดเวทีการทำเวทีแบบมิสแกรนด์ซึ่งถนัดมาก กับการทำ production การประกวด Miss Universe เนี่ยมันก็จะต้องต่างกัน แน่นอนว่าทำแบบเดิมมันก็จะเป็น Miss Grand จนเกินไป เพราะฉะนั้นความเป็น Miss Universe ก็ต้องคงเอาไว้ พี่ณวัฒน์บอกว่าเราก็ต้องเคารพนะกับฝ่ายการทำงานทั้งสองฝั่งว่าจะเป็นฝั่งตัวเอง แล้วก็ฝั่ง Miss Universe Organization ด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกแล้วว่าก็ทำถึงนะ อันนี้ก็ต้องชื่นชม แล้วก็เรียกได้ว่าจอขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่แค่จอเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของกราฟิกที่ทำสวย กราฟิกก็ส่งเวทีนะคะ แล้วก็นี่คือรอบรอบแรกแล้วกัน prelim กับรอบชุดประจำชาติ ซึ่งเดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นการประกวดรอบ final การประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่า final จะเป็นยังไงนะคะ แต่พี่ณวัฒน์ก็ออกตัวแหละบอกว่าตอนนี้เนี่ยค่ะโดยรวมแล้วเนี่ยไม่หวังกำไรนะขอให้ไม่ขาดทุนก็พอ เพราะตอนนี้เนี่ยบัตรก็เริ่มดีขึ้น เขาบอกว่าขายบัตรไปแล้วเนี่ยห้าสิบสี่ ล้านบาท หวังว่าจะได้ถึง แปดสิบ ล้าน เพราะตัวเองลงทุนมหาศาลกับการจัดการประกวด เฉพาะค่าสถานที่จ่ายเงินให้กับ Impact Challenger ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ไปแล้วเนี่ยเงินสดๆ ยี่สิบ ล้านบาท ก็ถือว่าทุกอย่างมีต้นทุนเนาะแล้วก็มันมาในจุดมาในช่วงเวลามาในสถานการณ์ที่มันอาจจะมีเรื่องอื่นมาด้วยเนาะเศรษฐกิจบ้านเราสปอนช่วงปลายปีก็เงินน้อยด้วย ต่อมามาพูดเรื่องของสิ่งที่หลาย ๆ คนมองว่ามันเหมือนหุ่นเชิดหรือเปล่ากรรมการ มันเหมือนเออมีการล็อกตัวหรือเปล่า กรรมการรอบ final ที่ชื่อว่าคุณโอมาเนี่ยได้ถอนตัว แล้วก็มีการโพสต์โซเชียลในทำนองว่าที่ถอนตัวก็เพราะรู้สึกถึงความไม่โปร่งใสในการตั้งคณะกรรมการตัดสินเฉพาะกิจขึ้นมา เพื่อคัดเลือกรอบ สามสิบ คนก่อน โดยกรรมการตัวจริงอย่างเขาและเพื่อนอีกเจ็ดคนเนี่ยไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่เคยได้ยินคำว่าคณะกรรมการเฉพาะกิจนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันดูไม่โปร่งใสก็อย่างที่บอกว่า final รอบสุดท้ายเขาจะมีคณะกรรมการประมาณแปดคนขณะนี้เนี่ยถอนตัวสองบอสณวัฒน์ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยขออยู่ใน safe zone ไม่ตัดสินไม่ฟันธงอะไรทั้งสิ้นส่วนกรรมการจะเป็นแปดเหลือหกที่ถอนไปหรือจะแปดเหมือนเดิมเดี๋ยวต้องรู้รอดูแม่เขานะคือ MUO เนี่ยว่าจะว่ายังไงกันต่อนะคะเรื่องการล็อกมงอ่ะบอสณวัฒน์ชัดเจนบอกว่าไม่วิจารณ์นะขออยู่ในจุดตรงนี้และให้จบการประกวดไปซะก่อนนะคะทีนี้เนี่ยในรอบ prelim เนี่ยเราเห็นสามสาวไทยบวกกับอีกหนึ่งที่คนไทยรู้จักท่านแรกก็คือคุณนกชาริดาคนนี้เนี่ยก็เคยประกวด Miss Universe ที่ฮาวายนะคะแล้วก็เข้ารอบลึกๆในในครั้งการประกวดปีที่สี่สิบเจ็ดโอ้โหปีนี้ปีที่เจ็ดสิบสี่เธอคิดดูดิสามสิบกว่าปีแล้วอะเนาะต่อมานะคะอันนี้ก็เป็นตำนานของนางสาวไทยอีกคนหนึ่งที่เคยเป็นตัวแทนไปประกวดนางงามจักรวาลก็คือคุณสาวินีปการนังแล้วก็คุณฟ้ารุ่งคุณกวางฟ้ารุ่งยุติธรรมก็เป็นมิส อ่ายูนิเวิร์สนะคะในยุคของคุณแดงสุรางเปรมปรีประกวดว่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนี่คือสามสาวที่เข้ามาเป็นกรรมการในรอบ prelim ส่วนอีกคนหนึ่งก็คืออดีตนางงามจักรวาลคนสวยนารีนาตารีเกโบวาคนนี้เป็นสาวแคนาดาแต่ว่ารู้จักเมืองไทยเป็นอย่างดีเพราะว่าคว้ามงในประเทศไทยนะคะมาส่วนของวีนาวีนาเนี่ยก็เสียงเชียร์เนาะมงสามมาแน่พี่บอกว่าชุดประจำชาติหรือเราเรียกให้มันดูเหมาะสมเรียกว่าชุดนำเสนอความเป็นชาติเนาะวีนาก็ทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นการ present แสดงออกหน้าตา ลีลาต่างๆบนเวทีนะคะชุดประจำชาติของไทยเราเนี่ยก็คือสุวรรณรากษาพญายักษ์พิทักษ์สุวรรณภูมิก็เป็นยักษ์สาวในตำนานเนาะแล้วก็ออกมาในชุดที่ระยิบระยับสวยงามนะคะมันก็สะท้อนถึงภูมิปัญญาไทยในการสวมในการปักเย็บในการทำเกราะแล้วก็แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ของสตรีของยักษ์ผู้หญิงอะไรประมาณอย่างนี้ก็มี inner แววตาอะไรออกมานะคะก็ทำได้ดีในขณะเดียวกันก็ในชุดว่ายน้ำน้องก็มาในชุดว่ายน้ำสีเหลืองนะคะเป็นชุดที่สวยงามก็โชว์หุ่นเรื่องหุ่นไม่ต้องห่วงนะน้องสูงเดินสับฉบับวีนาและที่สำคัญก็คือชุดสุดท้ายนะคะชุดราตรีก็เป็นชุดเกาะอกสีน้ำตาลทองแต่ว่าลายปักเนี่ยค่ะโอ้โหสะกดอยู่นะคะก็เป็นชุดที่สวยงามก็ตราตรึงบอสณวัฒน์ก็บอกว่าก่อนประกวดเนี่ยก็เข้มข้นขับเคี่ยวฝึกซ้อมการเดินนะบอสณวัฒน์ก็ติงแหละบอกว่าก็บอกวีนาไปแล้วเรื่องเรียบร้อยเกินไปติดมองเร็วยิ้มไม่อ้าปากให้มันมากขึ้นเอิกอาค่ะเธอ เอิกอาร์กอะไรเงี้ยก็ฝึกก็ฝนเนาะบอสณวัฒน์บอกฝึกฝนแล้วก็มั่นใจว่าวีนาเนี่ยต่ำๆเลยต้อง top ห้าแล้วก็เข้าลึกๆเนี่ยน่าจะ top สามก็เอาเป็นว่าทุกคนก็ส่งกำลังใจทุกคนก็เต็มที่เนาะบอสณวัฒน์เองก็บอกว่าทีมมิสแกรนด์ทีม MissuniverseThailand ใดๆก็แล้วแต่คนรอบตัวที่มีความสามารถก็ช่วยกัน groom ช่วยกันแนะนำช่วยกันแก้ไขนะโดยเฉพาะเรื่องชุดที่หามาเนี่ยคัดมาแล้วคัดมาอีกคิดว่าน่าจะเหมาะสมเดี๋ยวเรารอดูนะคะวันประกวดรอบ final วีนาจะมาสะกดด้วยชุดของห้องเสื้อไหนดีไซเนอร์ท่านไหนและเป็นอย่างไรการประกวดในรอบตัดสินเนี่ยศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยแล้วก็การคัดเนี่ยก็จะเป็นสาวงามรอบ top สามสิบ จาก สามสิบ จะเหลือ สิบสอง สิบสอง เหลือ ห้า ซึ่ง พี่ณวัฒน์บอกว่า ห้า เนี่ยวีนาน่าจะถึงและจะยืน top สาม ด้วยซ้ำนะคะอันนี้คือกระบวนการเดี๋ยวพี่บอยขออนุญาตพักตรงนี้ใช้เวลาขอบคุณสปอนอย่าเพิ่งบ่นกันนะมันมันจำเป็นเนาะกลับมาพี่บอยจะเล่าว่าในมุมมองของพี่บอยและทำการบ้านมาว่าจะเป็นนางงามฟิลิปปินส์นางงามไทยนางงามทั่วโลกเขามองกระแสการประกวดใครเป็นเต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามเดี๋ยวพี่บอยเล่าจดไว้เมื่อวานนั่งไม่ไปไหนเลยเมื่อวานตั้งแต่รอบชุดประจำชาติจนถึงชุดราตรีอยู่หน้าจอนะคะกับ เอ ไอ เอส Play เสียเท่าไหร่อ่ะสี่สิบเก้าบาทดูนะจ๊ะไม่ได้ดูฟรีนี่ไม่ได้โปรโมทให้ด้วยนะบอกให้ดูเฉยๆว่าฉันดูจาก เอ ไอ เอส ค่ะเผื่อปีหน้าจะได้ดูฟรีบ้างเนาะ <laughs> แซวแซว มาขอบคุณสปอนก่อนนะคะขอบคุณ Fargerthailand ค่ะ BondBoosterPlexPro Hair Treatment ตัวนี้บำรุงเส้นผมที่เจอความร้อนนะคะมีเทคโนโลยีล่าสุดชื่อว่า Avila Nano ผลักวิตามินต่างๆเข้าไปช่วยกู้เส้นผมของเรานะคะเส้นผมที่แห้งแตกปลายปัญหาที่เกิดจากการโดนความร้อนหนักๆนะคะต่างจากสูตรสีขาวที่เจอเคมีทำสีทำเคมีมาเนาะซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะและที่สำคัญก็คือปักออนไลน์แล้วแค่จิ้มแค่กดคุณซื้อได้เลยนะคะและพี่บอยย้ำและท้าให้ลองนะว่ามันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แน่นอนค่ะและขอขอบคุณรถยนต์โตโยต้านะคะพี่บอยอยากจะบอกว่าเราสามารถมีรถป้ายแดงได้ง่ายๆในราคาที่ทุกคนไม่ต้องเหนื่อยในการผ่อนเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆค่ะ Corolla Cross นะคะคุณผ่อนต่ำ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทต่อเดือนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหรือว่า Yaris Cross ก็ผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อยห้าสิบกว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะหรือผ่อนดอกเบี้ยขั้นต่ำเลยพิเศษนั้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิว อาร์ เธอสแกนแล้วดูข้อมูลโชว์รูมโตโยต้าเข้าไปขอคำปรึกษาได้และขอข้อมูลได้นะคะนี่คือโปรสุดคุ้มจากโตโยต้ามีรถป้ายแดงกันง่ายๆสบายกระเป๋าค่ะขยายเวลาให้ทุกคน cross ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะสามสิบพฤศจิกายนค่ะและขอขอบคุณฟิล์มติดรถยนต์ลามิน่าค่ะสามสิบปีลามิน่าอยู่คู่ทุก gen ด้วยความจริงนะคะลามิน่าคือฟิล์มกรองแสงนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาและยืนยันใช้ค่า ที เซอร์ เป็นค่าที่ลดความร้อนจากแสงแดดจริงไม่ใช่ ไอ อาร์ นะคะและลามิน่ายืนเด่นด้วยนวัตกรรม Digital Boost เรียกว่ารถเราจะไม่ถูกบล็อกสัญญาณนะคะทำให้เราขับรถอย่าง smooth มั่นใจและยืนยันว่าลามิน่าคือฟิล์มที่เชี่ยวชาญรู้ลึกรู้จริงทุกฟิล์มกรองแสงมากว่า สามสิบ ปีและย้ำนะคะลามิน่าคือฟิล์มกรองแสงที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาค่ะ มากันที่เรื่องราวที่พี่บอยต้อง สรุปให้ผู้คนฟัง ใจพี่บอยเนี่ยพี่บอยคิดว่าวีนานะไทยแลนด์กับฟิลิปปินส์เนี่ยน่าจะเคียงบ่าเคียงไหล่กันเข้า top สิบ แต่เมื่อถึง top ห้าเนี่ย เราน่าจะ มีไม่ไทยก็ฟิลิปปินส์ยืนหนึ่งเข้าไปแค่คนเดียวนะเพราะว่าเอเชียปีนี้น่าจะโดนลาตินลุมเหมือนเดิมลาตินเนี่ยมาแบบเข้มๆดุดุเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยโคลอมเบีย ลาติน่านี่มาแรงมากนะครับเปอร์โตริโก และพี่บอยเชียร์ปีนี้ถ้าเป็นแบบฝรั่งทรงฝรั่งก็น่าจะเป็นแคนาดาที่ดูดีนะคะรวมไปจนถึงนอกสายตาอย่างแซมเบียแล้วก็คอสตาริกาพี่บอยว่าไทยวีนาเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย แน่นอนว่ามีศักดิ์ศรีเจ้าภาพด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะไปยืน top ห้าให้กองเชียร์ใน เมืองทองธานีเนี่ยเขาเฮเฮกันเนาะทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือปีนี้เนี่ยดูจากโปรไฟล์แต่ละคนเนี่ยก็ทำงานเพื่อสังคมมีโปรไฟล์ที่ดีและแต่ละคนเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ลาตินใช้สเปนเป็นหลักหรือแม้ว่าจะอยู่แอฟริกาแต่ละคนเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเกิดประเทศตัวเองเป็นพื้นฐานก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่ที่สามเช่นไปเรียนหรือไปทำงานหรืออพยพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยค่ะก็ใช้ภาษาอังกฤษแบบ very well มากๆเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าแต่ละคนเขาจะเฉิดฉายทีนี้เนี่ยก็ไปอยู่กันที่การควบคุมความรู้สึกอารมณ์เนาะเก่งไหมตื่นเต้นไหมตอบคำถามสติปัญญาเฉียบแหลมณเวลาที่จำกัดในแสงไฟพันดวงที่ส่องลงมาสายตาเป็นหมื่นคนที่จับจ้องเนี่ยมันจะทำให้ความตื่นเต้นลดลงหรือเปล่าก็ไปวัดกันที่เรียกว่าโค้งสุดท้ายนะคะแต่พี่บอยเชียร์สองคนอย่าด่าเนาะวีนาก็เชียร์เพราะเขาเป็นคนไทยพอใส่สายสะพายไทยแลนด์พี่บอยก็เชียร์แต่ว่าพี่บอยว่าปีนี้เนี่ยลาตินมาแรงและ พี่บอยชอบลาติน่าโคลอมเบียและเปอร์โตริโกเปอร์โตริโกเป็นเจ้าภาพปีหน้าดูเหมือนว่ามาแรงแล้วก็น่าจะมีชั้นเชิงมีบารมีในหัวใจของกรรมการที่จะตัดสินที่จะเคาะมงเนาะแล้วก็ทีวีถ่ายทอดเจ้าของสิทธิ์ในการ broadcast ไปทั้งโลกเนี่ยก็เป็น ทีวีทางฝั่งลาตินด้วยนะคะก็เอาเป็นว่าฟันธงเคาะนะโคลอมเบีย ลาติน่าซึ่งเป็นผู้ลี้ภัยจาก จากฝั่งลาตินเนี่ยแล้วก็เปอร์โตริโกสามสามสาวนี้น่าจะมีลุ้นมงที่สุดแล้วก็จะมีสอดแทรกเข้ามาจากหมู่เกาะนะคะกัวลาลูปหมู่เกาะโลลาลูปซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเป็นสาวที่พูดตรงๆว่าคนอาจจะไม่ค่อยมองแต่เธอคือรองหนึ่งมิสเวิลด์ ที่ข้ามห้วยมาประกวด Miss Universe ให้จับตาดูดีๆนะคะกัวดาลูปอ่ะนี่เป็นหมู่เกาะ ในแคริบเบียนถ้าจำไม่ผิดเนาะก็ รอดูแต่สุดท้ายยังไงก็แล้วแต่นะคะวีนา ให้กำลังใจน้อง เพราะน้องกำลังแบกความหวังของกระเทย และคนไทยที่เชียร์นางงามค่ะ อย่ากดดันน้องจนทำให้น้องเก่งและน้องไม่มั่นใจ นี่คือจริงใจเล่าวันนี้นะคะ ทุกคนขอบคุณที่ตั้งใจฟังค่ะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วย สวัสดีค่ะ